ดีใจในทุกๆจำนวนเงิน เทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่อยากขายของดี หรือแม้กระทั่งคนที่อยากมีโชคลาภเข้ามาแบบบ่อยๆเลยนะคะ ใช้เทคนิคนี้ได้เลยค่ะ หลายคนนะคะมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามา ด้วยการค้าขายด้วยการเสี่ยงโชค แต่ปรากฏว่าเอ ตอนนี้ได้มาแค่นิดเดียว รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมา คุณรู้หรือเปล่าคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้น นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังปฏิเสธทางไหลของเงินค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่รู้นะคะ ว่าคุณพูดภาษาอะไร คนที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเยอะมากๆค่ะ ท่านใช้วิธีการจับจากความรู้สึกของคุณค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า vibration นั่นค่ะ ความรู้สึกของคุณรู้สึกดีใจ รู้สึกมีความสุขที่มีสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาหลังจากที่คุณค้าขาย หรือแม้กระทั่งตอนที่คุณเสี่ยงโชค ท่านรู้ว่าอ๋อ คุณชอบความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม ท่านก็จะส่งสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณ ให้คุณรู้สึกแบบนี้ได้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช้เทคนิคนี้นะคะ ทุกครั้งที่ขายของได้มากหรือน้อย ทุกครั้งที่มีโชคลาภเข้ามามากหรือน้อย ให้รู้สึกดีไปเลยค่ะ รู้สึกขอบคุณได้ยิ่งดีเลยนะคะ